อะไรนะ แม่จะให้ฉันข่มขืนพี่เพชร
ก็เออสิวะ แล้วเดี๋ยวฉันน่ะ จะล่อไอ้เล้งออกไปข้างนอกแล้วแกก็จัดการเลย
แต่
อย่าบอกนะ ว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้แกไม่กล้า
เราทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยล่ะแม่
นี่แกโง่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ถ้าเกิดว่าแกข่มขืนมันมันน่ะก็จะอายไม่กล้าไปบอกใคร แล้วยิ่งไอ้เล้งกับไอ้เพชรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกัน มันก็ไม่กล้าบอกไอ้เล้งหรอก นี่
เราถ้า พี่เล้งกับพี่เพชรเอาเรื่องไปฟ้องพ่อล่ะ
อ้าวอันนั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลย มันสองคนจะได้อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉันก็จะบอกด้วยว่ามันสองคนวางแผนใส่ร้ายแกเพื่อจะเอาสมบัติของแกด้วย
ก็ได้
อืมมันต้องอย่างนี้สิลูกรักแหม ได้กับได้แบบเนี้ยไม่เอาก็โง่แล้ว
กล้าเป็นยังไงบ้าง กล้า ปล่อยนะกล้าปล่อย ปล่อย หยุดนะ อย่าเข้ามานะไม่งั้นพี่ตะโกนให้คนช่วยจริงๆด้วย
เรียกให้ตายไอ้เล้งก็ไม่มาช่วยหรอก แม่ให้มันไปรับพ่อที่ท่าน้ำนู่น เป็นของฉันเถอะนะ
ปล่อย กล้า ปล่อยปล่อยสิปล่อย
เป็นของฉันเถอะนะพี่เพชร
กล้าอย่านะกล้า
โอ๊ย มายุ่งทำไมวะ
ไงฮะนี่จำหน้าข้าไว้นะเว้ยว่าคนอย่างข้าจะชอบสอใส่เกลือกเรื่องชาวบ้าน เพชรเพชร หนูหนูเป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนบอกยายนะลูกเจ็บไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ ยายจ้ะรีบไปช่วยเล้งก่อนดีกว่าจ้ะ
เล่นเล่นอยู่ไหนแล้วลูก
ทางนี้จ้ะ
เดี๋ยวไปสิไปเลยไปเร็วๆวะ
BUGABOOINTER